สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะจาก FMCP English เมย์เป็นคุณครูที่สอนคอร์ส TOEIC at Home นะคะ เมย์มีคำถามหนึ่งถามมาว่าเนี่ยถ้าเกิดหนูอ่อนภาษาอังกฤษและอยากเริ่มติว TOEIC เนี่ยคุณเมย์แนะนำเล่มไหนดีนะ TOEIC เนี่ยมีหนังสือเนี่ยมีเยอะแยะมากมายในร้านหนังสือนะคะเมย์แนะนำว่าถ้าเราเพิ่งเริ่มที่จะติว TOEIC นะหมายความว่าถ้าคะแนนเราอยู่ประมาณ 200 300 หรือเราไม่เคยสอบเลยเนี่ยนะคะและพื้นฐานเรารู้ตัวว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนี่ยเมย์จะแนะนำเล่มนี้เลยนะคะเล่มนี้เมย์ใช้สอนที่สถาบันเหมือนกัน นี่ Barron นะคะ Barron ตัวนี้เป็นตัวเต็มเลยก็คือมันจะมีทั้ง part 1ถึง7และโดยเฉพาะแกรมมาที่เมย์ชอบมากเพราะมันอธิบายได้ละเอียดสุดๆนะคะใครที่กลัวเรื่องแกรมมาเนี่ยอันที่จริงก็ไม่น่ากลัวเพราะมันออกแค่ 15% แต่ใครที่กลัวเรื่องแกรมมาเนี่ยมาติวอันเนี้ยได้ครบสูตรสำเร็จเลยนะคะ1ถึง4ก็ละเอียดเลยว่าแต่ละ part ต้องดูตรงไหนยังไงแล้วก็5 6 7ก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะ ถ้าติวไอ้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะพอเพราะว่าความยากมันยังไม่มี มันมีแค่มันแนะนำแค่ว่าการติวโทอิคอะการติวข้อสอบแบบเนี้ยมันต้องคิดยังไงนะคะมันไม่ใช่ข้อสอบภาษาอังกฤษทั่วไปถ้าใครเคยไปสอบแล้วเนี่ยก็จะเข้าใจนะว่าเมย์หมายถึงอะไรนะ ซื้อที่ไหน อันนี้เมย์ไม่ได้ซื้อที่ C1 ที่ชลบุรีนะคะอันนี้ถ้าใครอยู่กรุงเทพเนี่ยน่าจะมีนะมีร้านหนังสือที่เมย์ชอบที่สุดเนี่ยจะเป็นที่สยามพารากอนรู้สึกจะชื่อคิโนบุนคุยะ อะไรอย่างนี้เป็นหนังสือญี่ปุ่นนะคะมีเยอะแยะมากเลยถ้าไปที่นั่นรับรองหาเจอแน่ เล่มนี้นะคะ มีทั้งหมดมีนอกเหนือจากการอธิบาย 1-7 แล้วเนี่ยยังมีตัวอย่างข้อสอบ4ชุดนะคะที่สามารถฝึกได้และอีกอย่างหนึ่งแต่อย่างหนึ่งนะ ความยากมันยังไม่ถึงระดับตัวจริงนะคะแต่เป็น step แรก ราคาเท่าไหร่ 1,150 บาทนะคะอันนี้เมย์ซื้อมาจาก Asia Book 1,150 บาทเอาเรื่องเหมือนกันแต่ว่าแน่นปึกเลยค่ะด้วยคุณภาพนะคะนี่คือสำหรับคนที่สนใจที่จะติวเองนะคะแล้วก็ติวจาก step 1นะถ้าเกิดอยากได้รับความช่วยเหลือจากทางด้านการโทอิคเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถลองดูในคอร์ส TOEIC at Home ออนไลน์ของเมย์ได้เพราะเมย์ก็จะมันเป็นคอร์สที่เมย์ติวเองค่ะใน part 1ถึง7ผสมผสานระหว่าง3หนังสือตัวหลักๆเลยก็คือ Barron Longman แล้วก็ Oxford นะคะทำให้คุณพร้อมสุดยอดเลยก่อนที่จะไปเรียนนะคะถ้าสนใจก็คลิกในลิงก์ข้างล่างได้เลยแล้วก็เรามาเริ่มติวโทอิคกับเมย์ได้เลย โอเคค่ะเดี๋ยว วันนี้แค่นี้เดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาติวเรื่องอื่นกันนะคะสวัสดีค่ะ